บทที่ 5 ครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของผลกระทบของ AI กับการทำงานของธุรกิจ หรือรูปแบบของธุรกิจกันครับ สิ่งที่อยากจะบอกเล่าให้ฟังก่อนครับว่าการมาถึง AI สร้างการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ และเราก็รู้กันอยู่แล้วสำหรับคนที่ทำธุรกิจ เวลาที่มันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามา มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามา กระบวนการทางธุรกิจ หรือรูปแบบการทำงานของเรานั่นแหละครับที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไป ในปัจจุบันนะครับเราถูกเอา AI เข้ามาใช้จำนวนมาก ทั้งเป็นผู้ช่วย ทั้งเป็นตัวหลักในการทำงาน ดังนั้น process หรือกระบวนการของการทำงานต้องถูกปรับอย่างแน่นอนครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ในอดีตสำหรับคนที่ทำงานอยู่ในองค์กร ที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องมีการจัดหาจัดซื้อวัตถุดิบต่างๆ เราก็จะต้องมีตำแหน่งที่เรียกว่า procurement กับ purchasing ใช่ไหมครับ จะต้องมานั่งหารายชื่อของ supplier ประเมินรายชื่อของ supplier ว่าใครมีประสิทธิภาพบ้าง ใครสามารถที่จะตอบโจทย์องค์กรได้บ้าง แล้วก็ทำการจัดซื้อถูกไหมครับ แต่ในปัจจุบัน AI สามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสภาพตรงนี้ได้ครับ เพียงแค่อัปโหลดข้อมูล Data ของ Supplier แต่ละราย ดูที่ว่าประสิทธิภาพของ Supplier นั้นมีมิติไหนบ้าง Factor ไหนบ้าง ก็ใส่ค่าลงไป บอกให้ AI รู้ว่าพิจารณาเรื่องไหนเป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องรอง มันก็สามารถที่จะ generate มาได้ครับ ว่ารายชื่อของ Supplier กลุ่มไหนเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B หรือกลุ่ม C ควรจะต้องจัดซื้อเท่าไหร่เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับ รวมไปถึงงานที่ต้องทำซ้ำๆเนี่ยแหละครับจะถูกเปลี่ยนแปลงไป แสดงว่าอะไรครับ ธุรกิจจะแข่งขันกันอย่างรวดเร็วขึ้น เร็วกว่าที่คุณคิดอีกนะครับ ปัจจุบันคุณก็คงรู้แล้วแหละว่าธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยเราแข่งขันกันเร็วมากครับ วัน 2 วันทุกอย่างเปลี่ยนเทรนด์เปลี่ยนโลกเปลี่ยน แต่ในปัจจุบันนี้ครับและในอนาคตจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ มันจะได้เร็วกว่านั้นอีกเพราะ AI เนี่ยแหละครับ เวลาที่เราหยิบ AI เข้ามาใช้ มันสามารถลดทอนเวลาเป็นวันๆให้เหลือเพียงแค่ไม่กี่นาที หรือเพียงชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงได้ ดังนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและกระทบต่อธุรกิจก็คือเรื่องของรูปแบบหรือกระบวนการ ดังนั้นสิ่งสำคัญของธุรกิจคืออะไรครับ สิ่งสำคัญของเราก็คือว่าเราจะต้องปรับปรุงกระบวนการทางธุรกิจครับ ในอดีตเราอาจจะแบ่งเป็น input process output ปกติอย่างง่ายๆ เขียนขั้นตอนของ operation ชัดเจนว่า 1 ไป 2 ไป 3 เป็นอย่างไร แต่พอมี AI เข้ามาครับ process ต่างๆ เหล่านี้จะถูกขยับ ถูกปรับ และถูกเปลี่ยน เช่นคุณจะต้องทำงานร่วมกับ partner ที่เขามีระบบ AI เข้ามาในการตัดสิน ตรวจรับสินค้า ตรวจรับข้อมูล หรือเช็คข้อมูลระหว่างกัน คุณก็จะต้องปรับ process ครับ อาจจะต้องมีหน่วยงานบางหน่วยงาน มีทีมงานบางคนที่จะต้องมารับตรงนี้ แผนกใหม่ๆ อาจจะเกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นแผนกที่คอย control ตรวจสอบดูความเสี่ยงเรื่องเทคโนโลยี ก็อาจจะต้องมีได้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของกระบวนการ ผลกระทบแรกของ AI ก็เป็นแบบนี้ครับ ต่อมาครับเรามาดูผลกระทบนะครับที่จะเกิดขึ้นกับ AI กับธุรกิจบ้างนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของทักษะนั่นเองนะครับ AI จะเข้ามาชดเชยหรือทำอะไรได้บ้าง กระทบอะไรได้บ้างนะครับ ในทักษะที่จะต้องถูกแทนที่หรือต้องกระทบกับธุรกิจก็คือทักษะที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดครับ ทักษะอะไรก็ตามที่ทำซ้ำๆได้ ไม่ต้องใช้สมองแบบมนุษย์ ไม่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ไม่ต้องใช้ความรู้สึก AI ทำงานแทนได้หมดละครับ เช่นการสรุปตัวเลขที่ต้องใช้เหตุและผล ทุกอย่างที่มีที่ไปที่มาครับ A ไป B B ไป C สิ่งต่างๆ เหล่านี้ของ AI สามารถทำแทนได้หมดครับ แต่งานที่ AI ทำแทนไม่ได้ครับ คืองานที่ใช้ความสร้างสรรค์ งานที่ยังต้องใช้ feeling หรือความรู้สึก การสัมผัสแบบมนุษย์อยู่ ตรงนี้ AI ยังอ่อนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ AI เป็นระบบของจักรกล เป็นระบบของปัญญาประดิษฐ์ ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่มีความซับซ้อนได้ครับ ผลกระทบต่อมานะครับก็คือการแข่งขันทางธุรกิจครับ รูปแบบเกมการแข่งขันเปลี่ยนแปลงไปก็คือการ disruption นั่นแหละครับ เราคงเคยได้ยินคำนี้กันมาบ่อยมากนะครับในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา การ disruption ก็คือการที่บางสิ่งบางอย่างถูกกระทบ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างในปัจจุบันเราจะพบว่าในอดีตเนี่ยเราต้องใช้โปรแกรมตัดต่อภาพ การแต่งภาพอย่าง Photoshop อย่าง Lightroom ใช่ไหมครับ หรือหลาย ๆ โปรแกรม แต่ในปัจจุบันเรามี AI จำนวนมากครับที่เข้ามาแทนที่ได้ ช่วยให้เราแต่งภาพ สีให้สวยงามได้ แต่งภาพให้เราอยากจะได้แบบไหน เราก็สามารถทำได้ ลองคิดสภาพครับว่าในอนาคตต่อไป คนที่ทำงานพวกของร้านถ่ายภาพ คนที่ทำงานรับตัดต่อภาพ คนที่ทำงานในเรื่องของการที่จะต้องปริ้นภาพต่างๆ หากคุณไม่ได้ใช้ AI ความสามารถในการแข่งขันของคุณก็จะต้องเหนื่อยขนาดไหนครับ ในการที่จะต้องมานั่งเช็คสี retouch ภาพ ลบรอยสิว ลบอะไรบางอย่าง ภายในระยะเวลา 1 วัน คุณอาจจะทำได้ไม่กี่ภาพครับ แต่ในปัจจุบันเพียงแค่คลิกนิ้วไม่เกิน 3 คลิกเท่านั้นแหละ คุณสามารถที่จะมีหน้าใสเนียนเหมือนดาราบนสตูดิโอได้เลย ดังนั้นผลกระทบของ AI สิ่งที่คุณจะต้องระวังจริง ๆ ก็คือการเปลี่ยนแปลงกระบวนการรูปแบบทางธุรกิจ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณเคยทำทุกๆ วันตลอดหลายปีที่ผ่านมากับธุรกิจของคุณนั้น มันอาจจะไม่ใช่ครับ มันอาจจะถูกเปลี่ยนใหม่ ปรับใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ก็ได้ รูปแบบของการแข่งขันอาจจะไม่ใช่แบบเดิมครับ คุณอาจจะเคยคิดว่าความสามารถของคุณ ทักษะที่คุณมี หรือเทคโนโลยีที่คุณมีจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ แต่อนาคตไม่ใช่ครับ ในอนาคต AI จะสร้างความเท่าเทียมทำให้ธุรกิจขนาดเล็ก สามารถแข่งขันได้มีประสิทธิภาพ ดังนั้นถ้าคุณมี AI และใช้ประโยชน์จากมัน คุณก็จะหลีกหนีการถูกผลกระทบตรงนี้ได้ และก้าวไปสู่จุดที่ได้เปรียบทางการแข่งขันได้ครับ ในบทต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้กับบทที่ 6 นะครับเป็นเรื่องของตัวอย่างของการเอา AI ไปประยุกต์ใช้จริงในทางธุรกิจนะครับเพื่อให้เราเห็นภาพของการทำงานของ AI ที่มากขึ้น และเป็นภาพของการประยุกต์ของการใช้งานครับ